ได้ไฟโซล่าเซลล์หิ่งห้อยมานี่ครับขนาด 32 เมตร ตัวนี้มี 300 ดวงเลยนะครับ
โอ้โห
เหมือนมีหิ่งห้อยอยู่ในนี้300 ตัวเลยนะ ตัวนี้ครับเป็นแสงสีอุ่นสวยมาก เนี่ย
แสงสีเนี้ย แสงสีอุ่นเนี่ย เห็นว่ามีคนซื้อซ้ำเยอะที่สุดแล้วก็บ่อยมากๆเลย
ใช่ครับหนึ่งในนั้นก็เรานี่แหละครับ ซื้อมาประดับตกแต่งอีกแล้วครับ
ใส่ต้นไม้นะคะ
ยิ่งใช่ครับ
แล้วก็ช่วงกลางคืนนะฟ้าเริ่มมืดมันก็จะเป็นแสงระวิบระวับเหมือนหิ่งห้อยนะคะ สวยงาม
นี่ครับมันก็จะปรับแค่ตรงนี้นะครับนี่โซลาร์เซลล์ครับมีปุ่มเปิดแล้วก็ปรับแสงได้ถึง3โทนเลยนะครับ
นี่
นี่ครับกระทัดรัดครับติดตั้งเสร็จเดี๋ยวดูตอนกลางคืนกันครับ สวยมาก
6 โมงเย็นนิดๆไฟหิ่งห้อยก็ติดแล้วค่ะนี่
แสงสีสวยมากครับเป็นสีอุ่นครับนี้เลย นี่ครับปรับโหมดในตัวนี้นะครับ ปรับแบบเป็นกระพริบหรือว่าแบบนี้เลยครับนี่ครับปรับได้นะครับ
ปรับตรงนี้นะคะ
สวยมากเลยครับ ช่วงเทศกาลต้องมีติดไว้ครับ
เนี่ยอีกแค่ไม่กี่เดือนก็จะเป็นปีใหม่แล้วนะคะ สังสรรค์งานปาร์ตี้อะไรเนี่ยควรที่จะมีติดไว้เลยเนี่ยค่ะ เอาไปติดตามต้นไม้ ต้นคริสต์มาสอะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะคะ
เหมือนหิ่งห้อยจริงๆนะครับ
ใครสนใจที่กดที่ตะกร้าเหลืองมุมล่างซ้ายได้เลยจ้า
สวยอย่างนี้เลย